ถ้าป้ารวยปล่อยไปตามอายุ 53 ป้ารวยยายรวย และถามว่าไอ้น้องใหม่คนนี้เขาจะซื้อไหม SOP คอลลาเจนน้องไหนปัตตานีเนี่ยจะกินไหมคอลลาเจน วันนี้น้องใหม่มาด้วยค่ะน้องใหม่ว่าที่ Gold Star คนใหม่ลุกขึ้นยืนกลับหลังหันโชว์เพื่อนไหนว่าโชคชัยสี่ก็มีคนสวยค่ะ น้องใหม่เนี่ยเวลาเดินไปกับดิฉันเขาบอกว่าลูกสาวเหรอดิฉันรีบตอบเลยลูกสาวลูกสาวคลอดมา30กว่าปีแล้วไม่เคยเจอเลยมาเจอในกิฟฟารีนบางคนก็เชื่อลูกทีม ค่ะนะคะน้องไหนเนี่ยชาวปัตตานีค่ะทานSOP ทาน astaxanthin เนี่ยค่ะดิฉันมี downline แบบเนี้ยแล้วถามว่าดิฉันทำตัวไปตามวัยอะเวลาเสนอสินค้าถามว่าน้องเขาซื้อกันไหมเขาซื้อนะ แต่เหนื่อยนะ เพราะสินค้าเขาขายตัวเขาเองแต่บทสรุปการขายมันจะช้ามันจะเหนื่อยแต่ถ้าดิฉันทำให้มันกระชากวัยอ่ะมันก็ง่ายอะค่ะเขาก็จะฟังดิฉันนะคะเหมือนน้องคนนี้ดิฉันก็มีทีมงานต่างชาตินะคะเวียงจันทร์ค่ะ น้องหม่อมลูกปลาอันนี้ก็ชาวปัตตานี คนนี้สาวนคร สาวใต้สวยไหม จริงเหรอ น่ารักอ่ะ เนี่ยคำพูดแบบเนี้ยปกติดิฉันก็ไม่ค่อยพูดหรอกแต่เขาบอกว่าถ้าพูดอ่ะจะดูอ่อนกว่าวัยก็เลยต้องพูดลองพูดดูนะมันจะได้เขาเรียกอะไรจะได้คุยกับ downline สาวๆสวยๆได้ค่ะภาพนี้สิ่งที่ดิฉันอยากจะ พูดมากเลยถ้าคนที่ขึ้นทางด่วนจะเห็นป้ายนี้อยู่บ่อยๆน้องคนนี้ชื่อน้องพสินกลิ่นลำดวนค่ะเป็น Gold Star ในสายงานน้องก็เป็นนายแบบค่ะ Aero Body Handsome ขายเรือนร่างค่ะโชว์หุ่นโชว์ชุดอยู่บนทางด่วนค่ะแล้วเขาก็ต้อง ที่สำคัญคือผิวของเขาอะค่ะเป็นผิวสีแทนผิวเหมือนดิฉันเขาต้องการความขาวกระจ่างใสเขาก็เลยได้ทาน astaxanthin ทานเกรฟซีอีผิวใสแล้วเขาก็ได้เป็นนายแบบได้ดั่งใจในกิฟฟารินเขาอยู่ในตำแหน่ง Gold Star ค่ะแล้วก็อีกหนึ่งท่านค่ะคุณแนนค่ะวันแรกที่เจอตอนนี้กำลังจะขึ้น Gold Star วันแรกเนี่ยกระเต็มเชียว ผมไม่ต้องพูดทรงที่ขัดห้องน้ำอะค่ะทรงขัดห้องน้ำนึกออกไหมคะมาแบบนั้นเลยแล้วก็ช่วงนั้นเป็นช่วงที่ astaxanthin ออกพอดีดิฉันถามเขาคำคุณแนนเข้ามาสู่ธุรกิจกิฟฟารีนนอกจากการเป็นผู้ใช้สินค้าแล้วอยากจะมีรายได้อีกสักเดือนละหมื่นไหมคุณแนนเขามีงานประจำค่ะเขาบอกว่าอยากได้สิพี่รวยเงินใครจะไม่อยากได้ก็เลยบอกคุณแนนเขาไปบอกว่า ง่ายๆนะคุณแนน คุณแนนไปไดผมสักหน่อยนึงแต่งหน้าสักนิดนึงด้วยสินค้าของกิฟฟารีนที่คุณแนนบริโภคและที่สำคัญนะถ้าคุณแนนอยากผิวเรียบกิฟฝ้ากระจางลงนะคุณแนนทานกลางคืน2เม็ดกลางวัน2เม็ดหลังจากนั้นไม่กี่วันตอนนี้คุณแนนกำลังจะขึ้น Gold Star แล้วค่ะเห็นไหม มันโอเคไหม astaxanthin คราวนี้อยู่ที่ผู้นำเสนอแล้วว่าพูดให้น่าเชื่อถือระดับไหนนะคะน้องอีกคนนึงค่ะ น้องกาญจนา น้องกาญจนาดิฉันจะบอกทุกท่านเลยว่าหลายท่านที่เป็น Silver กำลังจะขึ้น Gold Star จะไปหาใครดีเนาะญาติก็ไม่เอาคนนั้นก็ไม่เห็นด้วยคนนี้ก็ไม่ดีแต่อยากจะเป็น Gold Star แต่ช่วงนี้เป็นโอกาสค่ะดิฉันไปทานข้าวในชีวิตประจำวันทานข้าวนอกบ้าน เห็นไอ้น้องคนนี้เดินมา หน้าเนี่ยเต็มไปด้วยสิวไม่มีพื้นที่ว่างเลย เขามีความดีส่วนดีอยู่เรื่องเดียว ผิวขาวขาวเหลืองเขาเป็นคนเหนืออู้ผิวดีมากแต่หน้านี่ขรุขระทั้งนั้นเลยดิฉัน เห็นแล้วหมันเขี้ยว มันเขี้ยวอยากขายเหรอข้างหน้าบอกอยากขายละสิใช่ค่ะก็เลยถามน้องก็บอกว่าน้องกาญจนา อยากหายจากการเป็นสิวไหม มีใครบ้างล่ะพี่ที่ไม่อยากหายหนูกินมาเยอะแล้วไม่รู้จักกันมาก่อนเขากำลังจะสั่งข้าวอาหารตามสั่งค่ะเขาบอกว่าเขาอยากหาย งั้นฟังพี่สัก1 นาทีไม่ขอเวลามากเพราะข้าวพี่ก็ยังอยู่ในจานเพิ่งทานไปได้2 คำเห็นคุณกาญจนาเดินมาละจานข้าวก็เลยบอกว่าพี่รวยขอเวลา1 นาทีตอนนี้กิฟฟารีนมีอาหารเสริมเป็นนางเอกในเรื่องผิวไม่มีใครสู้ได้ เขาบอกจริงเหรองั้นหนูขอ1 กล่องสตางค์เงินเดือนยังไม่ออกเงินเดือนยังไม่ออกสตางค์มีน้อยขอกล่องเดียวกล่องเดียวพี่ไม่ขายแต่ถามมาในส่วนลึกโอ้โหตุ๊บตุ๊บเอาใช่ไหม แต่บอกไม่ขาย ถ้าเธอซื้อไปกล่องเดียวอ่ะผลมันยังไม่ชัดอ่ะเดี๋ยวจะโทษว่าสินค้าของกิฟฟารีนไม่ดีต้อง2 กล่องโอ้ยเงินเดือนยังไม่ออกอ่ะพี่เอาไปเลย2 กล่องถ้ากล่องเดียวพี่ไม่ขายพี่เก็บกลับ แล้วเขาก็เอาไป2 กล่องไปลองทานดูน้องอายุ27เวลาเนี้ยน้องเขาเป็น Gold Star astaxanthin วันนี้มาด้วยค่ะลุกขึ้นยืนโชว์ตัวกลับหลังหันค่ะ เห็นไหม ว่าฤทธิ์ของสาหร่ายแดงอ่ะมันแน่สักแค่ไหนถ้าใครอยากจะขยายงานมันสุดยอดมากๆเลยและอีกหนึ่งท่านคุณประอบกำลังจะขึ้น Gold Star ด้วยสาหร่ายแดงเช่นกันนะคะคนนี้ค่ะอยากพูดมากๆเลยน้องเขาเลิศเลอ perfect เพียบพร้อมไปทุกเรื่องน้องก็เป็นนักเรียนนอกไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานไม่ว่าจะเป็นด้านการศึกษาเงินทองเพียบพร้อมเขาเข้ามาในกิฟฟารีนในฐานะอยากใช้สินค้าเท่านั้นเองพี่รวยหนูอยู่เมืองนอกหนูทานน้ำอาซาอิเบอรี่ประจำ เพราะฉะนั้นหนูได้ข่าวว่าในกิฟฟารีนมีดิฉันบอกใช่เอาอาซาอิอยากทานอาซาอิก็เอาไปเลยแต่ วันนี้พี่รวยขออนุญาตฝากแอสตาแซนทินเพราะน้องเป็นคนใต้นะ แต่น้องขาวขาวนะน้องเป็นคนชุมพรบ้านเดียวกับดิฉันฮะน้องเป็นคนที่ผิวสวยมากๆเลยน้องมิ้นพี่รวยขออย่างได้ไหมเธอจะทานอาซาอิก็เรื่องของเธอแต่วันนี้ฝากแอสตาแซนทินไปเพราะน้องอ่ะเขามีสภาพผิวที่ดีอยู่แล้วมีพื้นฐานของผิวที่ดีอยู่แล้วถ้าน้องมิ้นนำสาหร่ายแดงไปทานสัก4กล่องนะ4กล่องมันทานได้ประมาณ1เดือนแล้วน้องมิ้นลองสังเกตนะว่าใครๆจะทักน้องมิ้นว่าไปทำอะไรมาไปฉีดกลูต้ามาเหรอน้องมิ้นไปทำอะไรมาไม่งั้นถ้าน้องมิ้นไม่เชื่อน้องมิ้นก็ลองซื้อไปสิสัก4กล่อง หมด4กล่องแล้วน้องมิ้นลองสังเกตตัวเองว่ามีใครทักไหมตอนนี้เป็น Gold Star ยอด 54,000 ไปเรียบร้อยแล้วค่ะด้วยยอดแอสตาแซนทิน เห็นไหมอิทธิฤทธิ์มันแรง มันสำแดงเดชได้ดียิ่งนักอันนี้คือสารสีแดงค่ะน้องโอ๊คเสกสรรอุ่นอ่อนเช่นกันค่ะสิวเยอะ พื้นที่ลูกรังเลยล่ะ หาที่เรียบแทบจะไม่ได้หน้าตาแบบนี้ยอดขายแอสตาแซนทินสูงสุดที่โชคชัย4เพราะอะไร เพราะบอกว่าโอ๊กน้ำทับทิมก็ค่อนหนักข้างหนักนะ น้ำอาซาอิก็ค่อนข้างหนักนะน้องเขาไม่มีรส โอ๊กลองดูนะซื้อแอสตาแซนทินอ่ะใส่กระเป๋าไปแล้วพูดตามที่พี่รวยพูดอ่ะ น้องเขาอยู่ใน Saturn น้องเขาติดอันดับ top 10 แอสตาแซนทินโชคชัย4 Saturn ค่ะหน้าตาแบบเนี้ย เขาเรียกฟัง ฟังดูแล้วก็ทำตามฟังดูแล้วก็ทำตามแต่ในกระเป๋าต้องมีแอสตาแซนทินไปด้วยนะคะถึงจะสำเร็จค่ะ นะคะแล้วก็ แผ่นต่อไปกระชากวัยง่ายจริงหรือง่ายไหม ทำไมเบาๆง่าย ง่ายสิสินค้าของกิฟฟารีนมีสินค้าที่จะกระชากวัยตั้งเยอะแยะเขาบอกว่าคนเราเนี่ยอย่าพูดว่าทำไม่ได้ ถ้าเช้าขึ้นมาโปรแกรมสมองว่า วันนี้ฝนตกอ่ะฉันคงไม่มียอดแน่เลย มันจะไม่มียอดตามปาก ที่เราพูดเพราะฉะนั้นดิฉันทุกวันค่ะตื่นเช้าขึ้นมาจิบกาแฟบอก รวยวันนี้นะถ้าไปเชิญคนนะต้องได้เป็น Gold Star ถ้าเชิญแล้วก็สนใจสินค้าต้องยอดสัก 5,000 PV ตอกย้ำแต่ถ้ามันได้สัก 2,000 ล่ะมันก็โอเคกว่าไหม แต่ถ้าคนนั้นเขายังไม่พร้อมที่จะทำธุรกิจวันนี้แต่เขามีสัญญาณว่าจะทำธุรกิจเพราะฉะนั้นอยู่ที่แนวคิด คนนี้ค่ะ เขาคือใครเมนเดสเฟอร์นันเดสเหรียญทองพาราลิมปิกชาวสเปนเขาพิการนะคะเห็นไหมเขามีขาข้างเดียวมีแขนข้างเดียวเขายังสู้เลย และในห้องนี้ล่ะผู้นำสุดยอดทั้งนั้นเลย จะไม่สู้ได้ยังไงสู้ไหม สู้โว้ย เอาใหม่สู้โว้ย เนี่ยเต็มที่ก็ได้แค่นี้ นะ อะไรอ่ะแล้วทำยังไงอ่ะพูดมาตั้งนานอ้วนๆแบบนี้กระชากไหวไหมโอ้โหไขมัน คนนี้คือใคร ที่ฉันไปชวนสมาชิกใหม่คนนี้มาทำธุรกิจคำแรกที่เขาพูด หนูไม่รวยหนูไม่สวยหนูไม่เก่งหนูไม่คบใครหนูพูดไม่เป็นโอ้โหยาวเลย นะคะเขาคือใครอยากทราบไหมคะผู้หญิงคนนี้เขาคือใคร แต่สามีดิฉันบอกว่าผู้หญิงคนนี้ทำได้เพราะแววตาของเขาเป็นเลือดนักสู้ แววตาของเขาเป็นเลือดนักสู้ทำไมรู้ว่าเขาเป็นเลือดนักสู้เพราะดิฉันทำธุรกิจเครื่องถ่ายเอกสารค่ะมันจะมีซากเครื่องถ่ายเอกสารเก่าๆและผู้หญิงคนนี้รับซื้อของเก่าซาเล้งรู้จักไหมคะ ชาวสังคมเมืองหลวงรู้จักกันไหมคะ ซาเล้งค่ะเขาทำอาชีพซาเล้งค่ะแล้วก็บอกว่าหนูคงทำไม่ได้หรอกให้หนูแต่งตัวอย่างพี่รวยมานั่งเขียนคิ้วทาปาก หนูทำไม่ได้บอกถ้าอยากได้เธอต้องเปลี่ยนเขาน่ารักอ่ะ เขาบอกหนูยอมเปลี่ยนถ้ามันมีรายได้เกิดขึ้นมาแต่พี่รวยอย่าทิ้งหนูนะ คนของเป็น ดาวไลน์ใหม่ๆเขาจะพูดอย่างนี้นะแต่สักระยะหนึ่งเขาจะทิ้งเรา แรกๆพี่อย่าทิ้งหนูนะหนูยอมเปลี่ยนและแล้วเขาก็ตัดสินใจที่จะทำเป็นธุรกิจค่ะแล้วก็ยอมเปลี่ยนแปลงตัวเอง คนเดียวกันนะว้าว เขาเป็นอาสาสมัครของ Islet Peach ค่ะ สุดยอดมากเลยคนนี้ไม่ดื้อไม่ซน ถ้าเปรียบกับอาหารคืออาหารตามสั่งค่ะ เป็นลูกที่ดีนะเวลานี้ต่อไปไม่รู้ ล้อเล่น ค่ะนะคะเขายอมเปลี่ยนแปลงตัวเองบอกให้เปลี่ยนทรงผมก็เปลี่ยนบอกให้ผอมก็ผอมเขาลดไป11กิโลค่ะนะคะอยู่ที่โชคชัย4ผลลัพธ์แสนหอมหวาน ของอาชีพซาเล้งซึ่งใครๆก็มองข้ามเขาติด Junior Mini Rally Reward 2สมัยและตามมาด้วย Fantastic ค่ะขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณระวิวรรณและคุณชาญชัยจิตกระจายแสงค่ะลุกขึ้นโชว์ตัวได้ค่ะสองท่าน ซาเล้งนะ แต่ตอนนี้ไม่ขับซาเล้งแล้วค่ะลืมถ่ายรูปรถมาให้ดูแจ๊สค่ะ ซาเล้งอนุรักษ์ไว้แล้ว เขาเรียกอะไรอ่ะคนเราบางครั้งต้องดูแววตา ว่าสู้จริงไหมเนี่ยเห็นไหมสวยไหมแต่ถ้าจะเป็นเหมือนเดิมแบบเนี้ย โอ้ป้าแมมอ่ะซื้อไอ้ SOP Collagen ไปกินให้มันดีก่อนเถอะแล้วค่อยมาเสนอหนูจริงไหมเพราะฉะนั้นถ้าเราเปลี่ยนแปลงค่ะมันจะทำให้เราอ่ะทำงานง่ายขึ้นง่ายขึ้นสะดวกขึ้นเป็นเครื่องผ่อนแรงหรือว่าเป็นเครื่องทุ่นแรงในการทำงานนั่นเองค่ะ เปลี่ยนแปลงอันนี้คือผลลัพธ์ของการเปลี่ยนแปลงตัวเองจากการใช้ผลิตภัณฑ์ สรุปทั้งหมดทั้งมวลเราต้องเปลี่ยนที่ตัวเองก่อน ซื้อมากินก่อน ซื้อมาใช้ก่อน เพื่อทำให้ตัวเองเป็น brand ambassador ค่ะ สินค้าของกิฟฟารีนเขาดีอยู่แล้วสรรพคุณเขาดีอยู่แล้ว อยู่ที่คนนำพา อยู่ที่ตัวเรานั่นเองนะคะ แนวคิดสะกิดใจของดิฉันยากไหมไม่ยาก ดิฉันจะให้เคล็ดลับ5 อก็พอละ นะคะ อันนี้ไม่ใช่มือนางนาคนะ ค่ะทำให้ดูสนุกสนุกจะได้ไม่หลับ อาหารค่ะ อาหาร ดิฉันจะหลีกเลี่ยงอาหารที่มีไขมันสูง นางงามอ่ะเขาชอบกินแกงป่า กินแกงส้ม กินแกงเลียง กินน้ำพริกปลาทู ค่ะ อันนี้คืออาหารที่ดิฉันทานในชีวิตประจำวัน หิวกันแล้วละสิพูดถึงเรื่องอาหารเตรียมจานเตรียมช้อนกันเลยนะ วันนี้ในห้องนี้ค่ะ พิธีกรก็บอกว่าจะมีแจกอาหารด้วยนะคะ เตรียมกันเลยนะ รับปากกันเลยค่ะ เตรียมเลยค่ะ เข้าแถว ค่ะ คนละจานไปแทะกันให้อร่อยนะคะ ค่ะเขาบอกว่ากินอะไรทำให้โง่ โง่ด้วย อ้วนด้วย ถ้าคนที่อยู่ในสังคมเมืองจะหนีไม่พ้นค่ะ อาหาร junk food อาหารฟาสต์ฟู้ด อาหารเหล่านี้ทุกท่านได้ทานกันบ้างไหมคะ อาหารเหล่านี้สมควรหลีกเลี่ยงยิ่งนักค่ะ เป็นอันตรายสุดๆ และแบบนี้ล่ะได้ทานบ้างไหมในกิฟฟารีนไงคะ ไฟโตวิทค่ะ ไฟโตนิวเทรียน ไฟโตวิทของเรานั่นเองค่ะ ต้องทานนะคะ ทานและสุขภาพผิวดี สุขภาพจิตดี ที่สำคัญก็บอกว่าคนสุขภาพดีให้ดูตอนถ่ายอุจจาระ เคยดูกันบ้างไหม จริงเหรอ เขาบอกว่าคนที่มีสุขภาพดีตอนเช้านะ พรุ่งนี้ลองไปดูว่าเราเป็นเหมือนที่ดิฉันพูดไหมเวลาถ่ายมานะ ดิฉันนะโอ้ยก้อนมันเหลืองนะ อารามเชียวแล้วมันก็ขดงอนะขดงอเหลืองอารามอยู่ในคอห่านนะ มูลอุจจาระนะ โดยประมาณครึ่งกิโล เขาบอกว่าคนที่มีสุขภาพดี สีมันจะเหลืองทองผ่องอำไพ ถ้าหยิบขึ้นมาแล้วก็ชั่งน้ำหนักประมาณครึ่งกิโล อันนี้คือทางการแพทย์แต่ในเชิงปฏิบัติไม่ต้อง แหม เดี๋ยวพรุ่งนี้ ชั่ง